สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันอังคารที่ 27 วันนี้พบกับ ช่อง หลานปู่เพ็งครับ วันนี้ก็มาเลาะ ทุ่งเหมือนเดิมแล้วครับ มาดูข้าวครับ ฝนไม่ตกหลายวันแล้วครับ เป็นอาทิตย์แล้วครับ น้ำแห้งหมดแล้ว ไม่มีน้ำเลย พี่น้องเอ้ย นี่ก็เพิ่งจะตัดหญ้าไป น้ำในนี้ก็เริ่มลดแล้วครับ ใน ขุดไว้เนี่ย ไม่มีน้ำเลย ดูหญ้าก็ขึ้นเต็มเลยครับ พี่น้องเอ้ย น้ำแห้งครับ ข้าวงามอยู่แต่ไม่มีน้ำครับ เมื่อเช้าก็ครึ้มๆแต่สายมาก็มี ฟ้าสว่างแล้วแดดออกแล้วด้วย ไม่รู้จะตกวันไหนล่ะครับ น้อยนาเราก็ใกล้แล้วนะ ก็จะเก็บแล้วเนี่ย แก่แล้ว เก็บไปบ่มไว้กินครับ เดี๋ยวตัวกระรอกกระแตก็มา แทะ ไม่ได้กินซะอีก ดกอยู่ ดกอยู่ครับ ดกอยู่ ก็มาเก็บผักเหมือนเดิมนะครับนี่บวบ ลูกบวบเรากำลัง ลูกโตก็มีครับนู่น อยู่ข้างบนนู่นนะ กำลังออกดอกก็มี ลูกเล็กๆก็มีนะครับ ถั่วก็แก่แล้วไม่ได้เก็บ เอาไว้เม็ด ตรงนี้เป็นไง นี่ยังไม่แก่เท่าไหร่ เนี่ยลูกขนุน มีเยอะอยู่นะ เนี่ย กำลังจะโตครับขนุน กำลังจะโตครับ นี่ก็ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย ดำๆอย่างเงี้ยครับ หนอน เนี่ยวันนี้น้ำแห้งหมดแล้วครับฝนไม่ตกน้ำแห้งหมดแล้ว ไม่มีน้ำเลย ยังไม่แก่เท่าไหร่ ข้าวงามแต่ไม่มีน้ำ น้ำแห้งหมด นี่ก็พอเก็บแล้วเนี่ยเก็บไปบ่มได้ครับเนี่ย แก่แล้ว แมลงกำลังดมเกสร นี่ออกลูกแล้วเนี่ย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าต่อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ สวัสดีครับ กับช่องหลานปู่เพ็งครับผม